สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนการใช้งานเครื่อง PCR หรือ Polymerase Chain Reaction นะครับผม มาดูใกล้ๆได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่อง PCR นะครับ วันนี้ที่เราใช้ก็คือยี่ห้อ eppendorf นะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องก็จะมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่า หลักการต่างๆของเครื่องก็จะเหมือนกันครับผม โอเค เดี๋ยวพี่จะบอกคร่าวๆก่อนนะว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนใช้งานเครื่องมีอะไรก็คือจะต้องมีตัวอย่างของเรานะครับ ซึ่งอยู่ในหลอดอยู่ใน tube PCR ขนาดเล็กแบบนี้นะครับผม ซึ่งตรงในส่วนตรงนี้น้องๆก็จะต้องทำการเตรียมสารอะไรให้พร้อมก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะมาใช้งานเครื่องเนาะ ต่อไปเราสิ่งที่เราต้องมีก็คือโปรโตคอลนะครับ โปรโตคอลที่จะบอกว่าอุณหภูมิต่างๆ ใช้เท่าไหร่ยังไงนะครับผมอันนี้พี่ก็ยกตัวอย่างให้ดูเนาะอย่างเช่นอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นขั้นตอน step หนึ่ง step สอง step สาม denaturation annealing อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับโปรโตคอลของแต่ละคนนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาสอนการตั้งค่าเครื่องนะครับผม ขั้นแรกเราก็เสียบปลั๊กครับผม แล้วก็เปิดสวิตช์ด้านหลัง สวิตช์ตรงนี้นะครับ กดลงไปหนึ่งครั้ง แล้วเดี๋ยวเรารอเครื่องมัน run แป๊บนึงนะครับ อันที่จริงในการใช้งานเราก็ควรจะทำการ warm warm เครื่องไว้ก่อนนะครับ อ่าโอเค เครื่องขึ้นมาหน้านี้แล้วน้องๆกดโอเคไปได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น user ต่างๆเนาะเราไม่ต้องใส่ครับ เรากดโอเคได้เลย นี่นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นหน้าแรก ซึ่งก็คือเลือก user ต่างๆ ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้แต่ของเรา user ที่เราเปิดให้ใช้ก็คือจะเป็นของ เอส ที หนึ่งสี่ศูนย์แปด ตรงนี้นะครับ น้องๆก็ใช้ user ตรงนี้เนาะแล้วก็ตั้งโปรโตคอลใหม่ได้เลย ก็กด new ปึ๊บ เครื่องก็จะถามว่าเราจะตั้งชื่อในโปรโตคอลครั้งนี้ว่าชื่ออะไรนะครับผมแล้วก็ cycle ต่างๆที่เราจะทำ PCR เนี่ยจะใช้เป็นกี่ step นะครับ ตรงนี้พี่ก็จะใช้เป็นสาม step ตามโปรโตคอลของเรานี่นะครับ ก็กดโอเคได้เลยครับ โอเค จากนั้นเครื่องจะมาโชว์ที่หน้านี้นะครับ ซึ่งให้เราตั้งค่าต่างๆ นานาเป็นต้นไปเนาะ อย่างเช่นตรงนี้ของเราจะมี pre-denaturation นะครับ ก็คือขั้นขั้นตอนแรกก่อนทำการ denaturation ดังนั้น ช่องที่หนึ่งก็จะเป็นหัวข้อของ pre-denaturation นะครับ ก็เขาเขาตั้งไว้ที่ เก้าสิบสี่ องศา เราก็เปลี่ยนไปเลย เก้าสิบสี่ เวลา ห้า นาทีนะครับ ตรงนี้เป็น สอง นาที น้องๆก็เปลี่ยนโดยใช้นะครับ ลูกศรพวกนี้เนาะ เลื่อน ห้า นาที ห้า จุดศูนย์ศูนย์ อ่า อย่างนี้ ห้า นาทีนะครับ ต่อไป อ่า กดลง กดลงนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เก้าสิบสี่ เวลา สามสิบ วินาที สามสิบ วินะครับ ก็ไปเลย สามสิบ อ่า อย่างนี้นะครับ ห้าสิบห้า กี่วินาที สามสิบ วิเหมือนกัน ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น อ่า ลูป ลูปนะครับ ที่เราแบบว่าจะวนมากี่รอบอย่างเงี้ย น้องๆก็ดูที่โปรโตคอลของน้องๆครับ ตรงนี้เป็น สามสิบ รอบ ก็ตั้งเป็น สามสิบ รอบเนาะ จาก step ที่ไหนไป step ไหน เขาบอกว่าจาก step ที่หนึ่งมา step ที่สามเนี่ยทำทั้งหมด สามสิบ รอบของเราถูกต้องไหม อ่า ช่อง ช่องที่สองก็คือ step ที่หนึ่งนะ ตอนนี้ครับ step ที่หนึ่งถึง step ที่ สาม โอเค อ่า เมื่อกี้เรายังไม่ได้ตั้ง อันนี้เนาะ เป็นเจ็ดสิบสอง เวลาหนึ่งนาที หนึ่งนาทีก็ศูนย์ศูนย์ไปนะครับ อันนี้ก็เจ็ดสิบสองเหมือนกัน แล้วก็เจ็ดนาที ประมาณนี้นะครับ และสุดท้าย จะโฮไว้ที่ อ่า สิบองศา นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นโฮที่ สิบ องศาเนาะ หรือจนกว่าเราจะหยุด มันจะจะมีเครื่องหมายหยุดขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เป็น the end นี่ตรงนี้นะครับ จากนั้นน้องๆก็กด save อันนี้พี่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเนาะ มันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นชื่อเนี้ย โอเค save ไว้ก่อนนะครับ save โปรโตคอลนี้ไว้ก่อน save แล้ว แล้วก็กดออกตรงนี้นะครับ อ่า เรามาหาดูครับว่ามันอยู่ตรงไหน อ่า นี่นี่ ชื่อที่พี่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถ edit ได้ edit ค่าต่างๆได้ option คืออะไร อ๋อ นี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ขึ้นมา แล้วก็ถ้า พอตั้งค่าอย่างนี้ได้แล้ว น้องๆก็เอาตัวอย่างใส่ได้เลยครับ อันนี้สมมติว่าเป็นตัวอย่างเนาะ น้องก็ใส่เข้าไปในรูในช่อง มันจะมีช่องใหญ่กับช่องเล็กนะครับ ก็เลือกเอาช่องที่มันขนาดพอดีกับ อ่า PCR tube ของเรานะครับ ก็เว้นๆหน่อยแล้วก็เรียงเรียงให้มันแบบพอดีกัน แบบนี้นะครับ ก็ปิดฝาลงแล้วก็ล็อกอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็กดสตาร์ทได้เลยครับ แล้วเครื่องเขาจะ run มา เขาก็จะ run หน้าตาอย่างนี้นะครับ พอ เวลาประมาณระยะหนึ่งน่ะ เดี๋ยวเครื่องก็จะบอกเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดให้เรานะครับว่า อ่าอยู่ที่เท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยครับผม อยู่ที่ step ไหนแล้ว น้องก็สามารถดูได้ ตรงนี้เราก็จะกะเวลามาเอาตัวอย่างของเราออกได้นะครับผม อ่ะ สมมุติว่าเครื่องทำงานเสร็จแล้วนะครับ ตรงตัวเครื่องก็จะขึ้นคำว่าโฮเนาะเราเพราะว่าเราตั้งไว้โฮไว้ที่สิบองศาใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นคำว่าโฮต่างๆ อันนี้พี่ก่อนหน้านี้พี่กด stop ไปเนาะเพราะว่าพี่แค่โชว์ตัวอย่างให้น้องๆดู อ่ะมันจะขึ้น คำว่าโฮแล้วเราก็กด stop ตรงนี้ปุ๊บ จากนั้นก็กด exit ได้เลยครับ แล้วก็เอาตัวอย่างของเราออกมาครับสำหรับวิธีการเก็บเครื่องนะครับ พอน้องๆกด stop กดโฮเมื่อกี้เสร็จแล้วเราก็เอาตัวอย่างออกมา อ่าก็หยิบตัวอย่างออกมาได้เลยนะครับ วางไว้ก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราจะปิดเครื่องก็ ปิดฝานะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับ หนึ่งครั้ง อ่า โอเค แล้วก็ปิดสวิตช์อย่าลืมปิดสวิตช์ด้านหลังด้วยนะครับ ก่อนถอดปลั๊กเนาะ เรียบร้อยครับสำหรับการใช้งานเครื่อง PCR ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ